สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนเนื้อหา บทที่ 4 นะครับ บทที่ 4 นะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ใช้ในการ ทำธุรกรรมโดยไม่ต้องผ่าน บุคคลที่ 3 นะครับ หรือว่าบล็อกเชนนั่นเอง จะเป็นยังไงก็ติดตามเลยนะครับ โอเค ให้ดูชัดๆนะครับ ดูชัดๆนะครับ โดยนะครับ บล็อกเชนนะครับคือ ระบบโครงข่ายนะครับในการเก็บบัญชีธุรกรรม ออนไลน์นะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นเครือข่ายนะครับ ใยแมงมุมที่เก็บสถิติการทำธุรกรรมทางการเงินและสินทรัพย์ชนิดต่างๆ ชนิดอื่นๆอีกในอนาคตโดยไม่มีวงกลาง คือสถาบันการเงินหรือสำนักชำระ บัญชี ระบบบล็อกเชน จะ ไม่มีตัวกลางอย่างที่เคยเป็นมา ยกตัวอย่างการทำธุรกรรม ด้วย บิตคอยน์นะครับ จะมีรหัส โทเค็นนะครับ จะมีรหัสโทเค็นสร้างขึ้นมาเพื่อสื่อสารกับบล็อกเชนนะครับ และทำการตรวจสอบว่า บิตคอยน์นะครับ นั้นๆมีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับหรือไม่ ก่อนที่จะทำธุรกรรมให้สำเร็จนะครับให้สำเร็จ บล็อกเชนนะครับ เป็นระบบโครงข่าย ในการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งตัดตัวกลาง อย่างสถาบันการเงินที่มี อยู่ในโลกปัจจุบัน ออกไปนะครับ ซึ่งทำให้ ต้นทุนการทำธุรกรรม ถูกลงและอาจจะส่งผลให้สถาบันการเงินที่เป็นตัวกลาง รวมไปถึงสำนักชำระค่าบัญชีชำระบัญชีต่างๆ ไม่จำเป็นต้อง มีอีกในอนาคตได้เลยหากเทคโนโลยีนี้เข้ามาแทนที่ได้อย่างสมบูรณ์บล็อกเชนจะให้ความสำคัญกับความส่วนบุคคล และจะกลายเป็น ตัวช่วยสำคัญในการ ใช้งาน ดังกล่าวนะครับ โดยลดขั้นตอนระบบการทำงาน ให้ เรียบง่ายนะครับเรียบง่ายขึ้น ให้เรียบง่ายขึ้นมีการยืดหยุ่น ที่สูงรวมทั้งการตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างรวดเร็วนะครับ มาที่หน้านี้ก่อนนะครับ ให้ดูรูปนะครับ มาที่ banking นะครับ banking เทคโนโลยี การนำเทคโนโลยีมาใช้ กับระบบธนาคารนะครับ สิ่งแรกที่ เดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึง สิ่งแรกที่คนมักคิดถึงนะครับเมื่อพูดถึงเทคโนโลยีนะครับ เมื่อพูดถึงเทคโนโลยีทางการเงินเพราะหลายคนคุ้นเคยกับเทคโนโลยีดังกล่าวอยู่แล้วและเชื่อว่าในโทรศัพท์ของคนวัยทำงานนะครับส่วนใหญ่จะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันธนาคารซึ่ง ฟินเทคประเภท นี้นะครับคือ Mobile Banking นะครับ Mobile Banking ที่มีขึ้นเพื่อให้ลูกค้าของธนาคารสามารถทำธุรกรรมต่างๆที่เป็นการบริหารจัดการเงินนะครับ ของตัวเองนะครับ ได้ด้วยตัวเอง ทำงานในฟังก์ชันเดียวกันกับ ธนาคาร แบบดั้งเดิม ทำ แบบดั้งเดิมนะครับ ทั้งเช็คยอดบัญชีโอนเงินจ่ายบิลนะครับต่อมานะครับ ต่อ มาก็จะเป็น 2แล้วก็มาที่ Crowdfunding Platform นะครับเทคโนโลยีเพื่อการ ระดมทุนเป็นแพลตฟอร์มตัวกลางระหว่างผู้ประกอบการและ นัก ลงทุนโดยแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นมีจุดประสงค์เพื่อให้เกิดการขอและให้เงินทุนนะครับแทนที่ผู้ประกอบการจะต้องไป ขอกู้สินเชื่อนะครับจากธนาคารสามารถระดมทุนจากนักลงทุนหลายๆคนได้ และ นักลงทุนก็สามารถเลือกลงทุนในธุรกิจที่ น่าสนใจผ่านแพลตฟอร์มดังกล่าวได้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับสกุลเงินนะครับสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีสกุลเงิน ดิจิทัลทั้งคริปโตเคอเรนซี หรือ เทคโนโลยี banking ครับ อ๋อ ไม่ใช่ banking บล็อกชีต นะครับผมเป็นการสมมุติชุด ข้อมูลขึ้นมาด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งในโลกออนไลน์แล้วทำให้ใช้งานสามารถใช้จ่ายได้ รวมถึงเก็งกำไรนะครับได้ด้วย โดย สกุลเงิน ดิจิทัลสกุลแรกที่ถือกำเนิดทางในโลกคือ Bitcoin นะครับและที่สั่นสะเทือนวงการเงินนะครับล่าสุดคือการประกาศตัว Libra นะครับ สกุลเงิน ดิจิทัลของ Facebook นะครับที่จับมือกับ พาร์ทเนอร์เจ้าใหญ่ ทั่วโลกซึ่งถูก คาดการณ์ว่าจะเป็น เทคโนโลยี Disruptive นะครับผม ที่ใหญ่ที่สุดในอนาคตนะครับที่ใหญ่ที่สุดในอนาคต ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็น Payment Technology นะครับ ระบบ จ่ายเงินนะครับ ระบบจ่ายเงิน ระบบจ่ายเงินที่ดำเนินการด้วยเทคโนโลยีประเภทนี้คือระบบตัวแทนการจ่ายเงินที่ผู้ใช้ต้องเปิดบัญชีกับทาง แพลตฟอร์มจึงสามารถใช้งานได้ตัวอย่างเช่นนะครับระบบ e-wallet นะครับต่างๆ credit card ที่ซึ่งระบบ Payment จะต่างจาก Mobile Banking ครับ ตรงที่เจ้าของแพลตฟอร์มไม่ใช้ธนาคารและ ให้บริการเฉพาะ การใช้จ่ายเท่านั้นนะครับ มาที่ 5 นะครับ Enterprise Financial Software นะครับซอฟต์แวร์ สำหรับองค์กร อีกครั้งนะครับอีก หนึ่งเครื่องเทคโนโลยีที่ช่วยผู้ประกอบการในเรื่องการจัดการทางด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นการจัดการบัญชี ระบบจ่ายเงินเดือนภาษีและการจัดการพนักงานซึ่งครอบคลุมถึง สวัสดิการด้านการเงินโดยเทคโนโลยีดังกล่าวจะช่วยลดเวลาและทรัพยากรในการใช้งานทำให้ประสิทธิภาพของกระบวนการ ภายในองค์กร ดีขึ้นนะครับภายในองค์กรดีขึ้น ต่อมานะครับผม มาที่ข้อที่ 6 นะครับ Investment Management นะครับ เทคโนโลยีที่จะช่วยจัดการทางด้าน ลงทุนนะครับ ทางด้านลงทุนในปัจจุบันจะเห็นว่ามีแพลตฟอร์มการลงทุนที่หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน ลงทุนใน Private Fund ทองคำ กองทุนร่วม กองทุนรวม รวมถึงแพลตฟอร์มที่ ใช้ AI ช่วยในการวิเคราะห์หุ้นนะครับ วิเคราะห์หุ้น หรือ แม้แต่ การนำเทคโนโลยี อย่าง Robo Advisor มาช่วยในการจัดพอร์ต การลงทุนนะครับ Asset Allocation นะครับ7นะครับ มาที่ Insurance Technology Insurtech นะครับผม หลายคนมองว่าการซื้อประกันภัยนะครับ การซื้อประกันภัย ประกันชีวิตคือการลงทุนรูปแบบหนึ่ง รวมทั้ง ระบบการคำนวณเบี้ยประกันมี ความซับซ้อนนะครับ มีความซับซ้อนการใช้เทคโนโลยีทางการเงินเข้ามาช่วยทั้งด้านการคำนวณเบี้ยประกันนะครับ ผลตอบแทนความเสี่ยง รวมถึงอัตราส่วนลดอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับ ช่วยให้ทั้งผู้ซื้อและผู้เสนอนะครับขายประกันภัย ประกันชีวิต บริหารจัดการระบบประกันง่ายขึ้นนะครับผม ต่อมานะครับ ต่อมาหน้านี้เลยนะครับ มาหน้านี้เลย 3นะครับ ระบบเงินดิจิทัล สกุลเงินดิจิทัลหรือ คริปโตเคอเรนซีนะครับคริปโตเคอเรนซีคือสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ digital asset นะครับประเภทหนึ่งที่คนไทยเรียกสกุลเงินดิจิทัล นะครับเนื่องจาก ไม่มี รูป กายสังขาร ที่จับต้องได้นะครับ ไม่ได้นะครับได้มีลักษณะทางกายภาพ อย่างดอลลาร์สหรัฐหรือเงินยูโรโดยทั่วไปนะครับคริปโต คอเรนซีนะครับ คริปโต คอเรนซี จะไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมหรือจัดการโดย หน่วยงานทางการเงินนะครับหรือธนาคารใดๆ เสมือนสกุลเงินแบบดั้งเดิมแต่จะเป็นการควบคุมด้วยตัวเอง ผ่านการใช้ เทคนิคการเข้ารหัส ที่มีความซับซ้อนและหลากหลายรูปแบบ ต้นกำเนิดนะครับ คริปโตคอเรนซี คริปโตคอเรนซีที่ทั่วโลกยอมรับหรือพอจะสืบกลับ ไปได้นะครับผม มันเริ่มต้น ในปีพ.ศ. 2009 นะครับ เป็นการเปิดตัวบิตคอยน์ซึ่งมีลักษณะนะครับมีลักษณะที่ เรียกว่า โปสโต คริปโตคอเรนซีซึ่ง จุดเริ่มต้นนั้นบิตคอยน์พยายามเสนอ ตัวเองนะครับต่อประชาคมโลก ในฐานะที่เป็นเพียง ระบบการ ชำระเงินเท่านั้นนะครับผม อิเล็กทรอนิกส์ นะ ไปละ Electronic Payment System นะครับ อย่างไรนะครับ ผลจากความเชื่อมั่นและหลักการที่ดูมีอนาคตเทคโนโลยี banking นะครับ และ ในแง่ของนักลงทุน ก็มีการเข้ามาลงทุน มากยิ่งขึ้นซึ่งเป็นปัจจัยที่ผลักดัน ให้ราคาบิตคอยน์รวมถึงคริปโตเคอเรนซี ตัวอื่นๆนะครับเพิ่มสูงขึ้นคนทั่วไปให้ความสนใจมากยิ่งขึ้น จนทำให้ความ ผันผวนเพิ่มสูงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อแต่ที่น่าทึ่งมากๆนะครับก็คงเป็นราคาที่แพงแสนแพงเมื่อเทียบกับจุดเริ่มต้นของมันนะครับผมเมื่อเทียบกับจุดเริ่มต้นของมัน สกุลเงินดิจิทัล ที่มีอะไรบ้างนะครับสำคัญนะครับ สกุลเงินดิจิทัลที่มีอะไรบ้างที่สำคัญ1 บิตคอยน์ 2 Ethereum นะครับผม เป็นชื่อของบล็อกนะครับ3นะครับ Ripple นะครับ4 Bitcoin Cash นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็น 4 การ ทำธุรกิจดิจิทัลบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับคือ การทำการตลาดรูปแบบหนึ่งโดยโปรโมทสินค้านะครับโปรโมทสินค้าบริการผ่านทางสื่อดิจิทัลและสามารถสร้างการมีส่วนร่วมกับผู้บริโภคเพื่อเพิ่มยอด ขายโดยใช้กลยุทธ์ต่างๆทางสื่อดิจิทัลซึ่งกำลังเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในปัจจุบันเนื่องจาก ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงสื่อเหล่านี้ได้ง่ายๆและสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลานอกจากนี้การตลาดดิจิทัลคือ อีกทางเลือกหนึ่งของการสร้างการรับรู้ ให้เกิดขึ้นกับธุรกิจแบรนด์ใหม่ ทำให้การรับรู้ในวงกว้างนะครับการรับรู้ในวงกว้าง ไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไป ไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไป อีกทั้งยังสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดไว้ ในจำนวนมากโดย มากได้โดยตรงธุรกิจแบรนด์ใหม่จึงมีโอกาสนะครับจึงมีโอกาสที่จะเป็น ที่รู้จักนะครับเป็นที่รู้จักและเติบโตได้อย่างรวดเร็วช่องทางต่างๆของการตลาดแบบดิจิทัลนะครับ โซเชียล โหมด เมดิส Marketing นะครับ Social Media Market จะเป็น ตัวช่วยผลักดันให้เว็บไซต์ของ คุณนะครับเป็นที่รู้จักและขยับขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ดีขึ้นนะครับใน เว็บไซต์ของ Google นะครับใน Google ซึ่ง ข้อดีของการทำตลาด บนสังคมออนไลน์ หรือโซเชียลนะครับหรือโซเชียล มีเดียคือสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้ ตรงตาม กลุ่มเป้าหมาย รวดเร็วทันใจและช่วยในการประชาสัมพันธ์เพื่อ ให้ เกิดการบอกต่อในหมู่มากนะครับในหมู่มาก ได้อย่างง่ายดายนะครับช่องทางที่สามารถใช้ในการ ทำการตลาดโซเชียลมีเดียได้แก่ Facebook Twitter Instagram นะครับ Special Pinterest นะครับ Pinterest Google บวก LinkedIn Line นะครับ WhatsApp นะครับ ต่อไปนะครับหน้าต่อไป การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในอาชีพ ของการเป็นพลเมืองยุคดิจิทัลนะครับ การเป็นพลเมืองยุคดิจิทัลพลเมืองดิจิทัลนะครับหรือ Digital Citizen เป็นกระแสที่แพร่หลาย ไปทั่วโลกนะครับนับตั้งแต่อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีสารสนเทศได้เข้ามามีบทบาทในการดำเนิน กิจกรรมด้านต่างๆในชีวิตประจำวัน ประเทศไทยให้ความสำคัญกับเรื่องดังกล่าวอย่างจริงจัง หลังจากที่รัฐบาลนะครับผลักดันนโยบาย เศรษฐกิจดิจิทัล หรือ Digital Economic นะครับเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบเศรษฐกิจและเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอนาคตอันใกล้นะครับไม่ใช่ไกลนะอันใกล้ นี่ อันใกล้นี้นะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีสารสนเทศมีความเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ทุกคนควร เสริมสร้างศักยภาพใช้เทคโนโลยีดังกล่าวอย่าง ชาญฉลาดและก้าวเข้าสู่ความเป็นพลเมืองในยุคดิจิตอล ได้อย่างภาคภูมินะครับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างสม่ำเสมอและมีประสิทธิภาพ เป็นยุคลักษณะ เป็นคุณลักษณะเบื้องต้นของการเป็นพลเมืองในยุคดิจิทัล นอกจากนี้นะครับบุคคลผู้นั้นจะต้องมีทักษะและความรู้ ที่หลากหลายในการใช้อินเทอร์เน็ตผ่านอุปกรณ์และช่องทางการสื่อสารประเภทต่างๆเช่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ Facebook Twitter Instagram Line และ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รูปแบบใหม่แท็บเล็ต และมือถือ สมาร์ทโฟน เป็นต้นนะครับอย่างไรก็ตามครับมีผู้ ตั้งข้อสังเกตว่า ทักษะการใช้อินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อประโยชน์นะครับในการดำรงชีวิต ประจำวัน ไม่เพียงต่อ คุณลักษณะในการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่สมบูรณ์นะครับหากแต่บุคคลนั้นจะต้องใช้เทคโนโลยีดังกล่าวในทาง ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ ต่อบุคคลอื่นและสังคม เช่น การเคารพสิทธิและหน้าที่ของผู้อื่นตลอดจนการใช้เทคโนโลยีเพื่อสื่อสารกับภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางด้านดีและถูกต้องนะครับ หนึ่งนะครับ ตระหนักถึงความสามารถ การเข้าถึงเทคโนโลยีสารสนเทศผู้อื่น 2. การเป็นผู้ประกอบและผู้บริโภค มีจริยธรรม 3. การเป็นผู้ส่งสาร และรับสารที่มีมารยาทนะครับ 4. การเคารพต่อกฎหมายและ กฎระเบียบนะครับผมไปหน้าต่อไปเลยนะครับ นี่หน้าสุดท้ายแล้วนะครับ หน้าสุดท้ายแล้ว 5 นะครับ การใช้เทคโนโลยีให้มีความเหมาะสมและ ไม่ ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะครับ ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ 6 นะครับ 6 เรียนรู้วิธีการเสริมสร้างความปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยี ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือภาษาอังกฤษนะ ประมาณนี้ โอเคครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ